สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับหลายคนสงสัยว่าเมื่อเราเจอแท่ง volume สูงแบบนี้นะครับเราควรเลือกจุดตรงไหนเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับระหว่างราคาต่ำสุด ราคาสูงสุด ราคาเปิดหรือว่าราคาปิดนะครับถ้าให้เพื่อนเลือกแค่อย่างเดียวนะครับผมจะเลือกราคาปิด เพราะอะไร เพราะราคาปิดเนี่ยเป็นราคาที่สำคัญมากๆนะครับแล้วเป็นราคาที่บ่งบอกว่า action ในตลาดเนี่ยต้องการอะไรจริงๆนะครับทุกแท่ง volume สูงนะครับถ้าเพื่อนลองพอตราคาปิดออกมาเพื่อนๆจะเห็น action การ reject แบบนี้บ่อยมากๆนะครับ แล้วถามว่าราคาอื่นสำคัญไหมสำคัญเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเปิด ราคาปิดสูงสุดต่ำสุดสำคัญหมดนะครับแต่ถ้าต้องเลือกอย่างหนึ่งผมอยากให้เพื่อนจับตามองที่ราคาปิด และวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าราคาปิดนั้นเนี่ยมันจะเกิด action อะไรกับตลาด แล้วเราจะหา action การเทรดยังไงได้บ้าง มีอีกหนึ่งกับดักที่ทุกคนควรจะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ใช่ทุกราคาปิดจะสำคัญนะครับถึงแม้จะเป็นแท่ง volume สูงก็ตาม บางทีราคาปิดก็ไม่ได้สำคัญนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาบอกทั้งวิธีหาจุดเข้าเทรดแล้วก็วิธีหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้ ถ้าเพื่อนติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับรับรองว่าคุ้มค่ากับเวลาเพื่อนๆแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายล่ารางวัลสายตามล่าโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ IC Market มีโปรโมชั่นใหม่ช่วงตรุษจีนนะครับสำหรับคนที่สมัครบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นโปรโมชั่นนี้คือโปรอั่งเปานะครับแค่เปิดบัญชีใหม่ฝากเงินขั้นต่ำแล้วก็เทรดตามเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆมีโอกาส 100% ที่จะได้ 1 ในรางวัลเหล่านี้นะครับไม่ใช่การสุ่มนะเพื่อนเป็นการสุ่มตัวเลขของดอลลาร์นะครับแต่เพื่อนๆได้แน่ๆนะครับก็คือ 1 ในนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมขอให้เพื่อนๆโชคดีได้รับ 666 ดอลลาร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น time frame 15 นาทีแล้วกันนะครับสำหรับผู้ติดตามเก่าๆของผมนะครับหลายคนอาจจะแปลกตาว่าเห็นเป็น dark mode นะครับก็เผื่อเพื่อนๆจะมองง่ายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงผมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันที่ราคาปิดที่สำคัญกันว่าเราเห็น action อะไรจากตลาดนะครับเราเห็นอะไรบ้างผมจะทำการ random bar ไปเลยนะครับ ไม่สำคัญว่าช่วงไหนนะครับสำคัญแค่ว่า volume สูงราคาปิดโซนนั้นคือโซนสำคัญอ่ะเรา random กันดูนะครับ ปุ๊บเรา random มานะครับที่ไหนก็ไม่รู้ เราเห็นอะไรในตลาดนะครับเรามามองหา volume ที่สูงๆกันดีกว่า volume จุดนี้นะครับ volume สูง volume สูงนะครับ อ่ะแท่งนี้อาจจะไม่ได้นับนะครับเพราะว่าแท่งเทียนค่อนข้างเล็กนะครับเรามานับกันแค่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเราเห็นอะไรบ้าง ราคาปิดของ bearish แท่งนี้คือตรงนี้ ตอนนี้ผมทำการ mark ราคาปิดทั้งหมดของโซน volume สูงให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าราคาปิดแต่ละโซนเนี่ยมันสำคัญยังไงก่อนอื่นลึกลงไปที่จิตวิทยาเบื้องหลังนะครับราคาปิดบ่งบอกถึง ตั้งแต่โซนตรงนี้นะครับถึงโซนตรงนี้เนี่ย action ของฝั่ง seller เนี่ยต้องการปิดที่ตรงนี้ หมายความว่าโซนที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือราคาปิดตรงนี้นั่นเองนะเพื่อนต่อมานะครับราคามีการเบรกขึ้นไป ตามมาด้วย bullish action แบบนี้ ราคาที่ bullish ต้องการจะปิด หรือว่าราคาที่สำคัญสำหรับฝั่ง bullish ก็คือ โซนตรงนี้นั่นเองนะครับ เราจะเห็น action เมื่อตลาดเบรก เบรกคืนแนวรับกลายเป็นแนวต้าน เราสามารถใช้ราคาปิดตรงนี้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านได้ แล้วก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ strong มากๆนะครับเมื่อราคากลับลงมา test ที่ราคาปิดของ bearish เราเห็นอะไรเพื่อนๆเราเห็น action การเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับต่อมาราคากลับมาสู่โซนเดิมนะครับโซนที่ bullish ปิดไว้ เราคาดหวังอะไรเพื่อนๆเราคาดหวังให้ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เทรดลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าราคาไม่เทรดลงเรามองหาการ retest แล้วก็ไปแบบนี้ นี่คือราคาปิดสำคัญจริงๆนะเพื่อนไม่ต้องเชื่อผมนะครับลองไปดูเองลองไป back test ดูนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าตลาดตอนนี้จะ reaction ยังไงกับราคาปิดเหล่านี้ เราจะเห็นว่ามี volume สำคัญนะครับมาปิดอยู่โซนเดิมตรงนี้นะครับซึ่ง confirm ถึงความ strong ของโซนนี้ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เมื่อราคากลับมาโซนนี้เราจะใช้ราคาปิด 2 แท่งนี้ที่ควบคู่กันนะครับได้โซนที่ strong มากๆนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการมายืนอยู่เหนือโซนตรงนี้นะครับ ตามมาด้วยการ break out แบบนี้ break out หมายความว่าไง หมายความว่าโซนตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เป็นแนวต้านย่อยๆของเรานะครับแบบนี้ นี่คือแท่ง break out นะครับ แล้วก็เราจะเห็น action อีกรอบหนึ่งคือโซนตรงนี้นะครับ ก็คือโซนที่ bearish จะ defend อีกรอบหนึ่งนั่นเอง เพราะอะไร ราคาปิดนะครับ อย่างที่ผมบอกราคาปิดจะบ่งบอกว่าฝั่ง seller เนี่ยไม่อยากให้ราคาอยู่เหนือกว่าโซนตรงนี้นะครับ จึงปิดได้เพียงแค่แท่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ เราจะเห็นถึงการ rejection แบบนี้นะครับ นี่คือ bearish rejection โซนเดิมนะครับ เส้นเดิมเลยนะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่าฝั่ง bearish เนี่ยไม่ต้องการที่จะเห็นราคาสูงไปกว่านี้จริงๆนะครับ โดยการปิดเป็น engulfing แบบนี้ ราคามีการยั้งอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ตามมาด้วย bullish action ที่อยากจะขึ้นไปนั่นเองนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าฝั่ง bearish เนี่ยพยายามจะเข้ามาจริงๆนะครับ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ ฝั่ง bullish พยายามที่จะยั้งไว้ที่โซนณประมาณนี้นะครับ แล้วทำให้เราเห็น action breakout อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ เราสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยเพื่อนๆลองสังเกตที่ราคาปิดของแท่ง volume สูงแท่งนี้นะครับ กับแท่ง volume สูงแท่งนี้ 2 โซนนี้นะครับผสมกันเราเห็นราคาปิดแท่งนี้ผสมกับราคาปิดแท่งนี้นะครับเราได้โซนที่ strong ต่อมาเราเห็นราคาปิดแท่งนี้นะครับผสมกับราคาปิดแท่งนี้นะครับเราได้อีก 1 โซนที่ strong นะครับก็คือโซนตรงนี้นั่นเอง ราคาเบรกนะครับโซนที่เราควรจะรอตั้งรับคือโซนไหนเพื่อนๆคือ 2 โซนนี้นะครับแล้วก็โซนตรงนี้นั่นเอง ราคามีการมายั้งอยู่ที่ 2 โซนตรงนี้นะครับ โอเค เราเห็นอะไรเพื่อนๆ ขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เราเห็นอะไรตรงนี้นะครับ เราเห็นเป็น hammer แบบนี้นะครับ hammer บ่งบอกถึงการ rejection นะครับ หรือว่าโซนเดิมของเราเนี่ยมี action ให้เห็นนะครับ ถ้าเพื่อนคุ้นเคยกับคลิปแท่งเทียนของผมนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเกิด hammer แบบนี้ สิ่งที่เราควรทำคือรอให้ hammer แท่งนี้เบรกนั่นเองนะครับ แต่ว่า action ล่าสุดที่เราเห็นเป็น bearish volume สูง พยายามจะเบรกลงไปนั่นเองนะครับ เราเห็นได้ว่าตอนนี้ราคามาอยู่ต่ำกว่าโซนที่ bearish เคยปิดไว้นะครับ บ่งบอกว่าเมื่อราคากลับมา test อีกรอบนึง มีโอกาสสูงมากๆที่เราจะหา action ขาลงแบบนี้นะครับ เราเห็นอะไรตรงนี้นะครับ เรามาสังเกตที่ราคาปิดของแต่ละแท่งกันตรงนี้นะครับ แท่งไหนสำคัญผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือแท่งนี้นะครับ เพราะว่าหน้าต่ำกว่าหลังต่ำกว่า แท่งนี้คือแท่งสำคัญนั่นเอง เราเห็นราคาปิดของแท่งนี้ผสมกับ 3 โซนแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าโซนตรงนี้ค่อนข้าง strong ระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะตัดโซนตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ใช้โซนตรงนี้นั่นเอง เพื่อนๆหลายคนมีข้อสงสัยนะครับว่าเมื่อเรารู้อย่างเงี้ยจุดเข้าเทรดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้เรารู้เลยว่าโซนตรงนี้ strong ต่อมาเรารออะไรเพื่อน รอ bearish แท่งนี้ trap นะครับ แล้วก็หา action แบบนี้ นี่คือ edge ของเพื่อนๆนะครับ หรือว่าความได้เปรียบของเพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ ราคามีการเป็น sideway ในกรอบแคบๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่า action ที่เราวางแผนไว้เนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับ เราก็มองหา action อื่นนั่นเองนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเบรกโซนที่สำคัญของเรานะครับ มีการใช้โซนนี้เป็นโซนเดิมนะครับ ก็คือโซนราคาปิดของฝั่ง bearish นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าโซนตรงนี้มีความ strong มากๆนะครับ ถ้าเพื่อนเล่น time frame ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ gap ช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับ คือโอกาสการเทรดที่ดีมากๆนะครับเรามาดู action ปัจจุบันกันว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค bullish เข้ามาที่โซนเดิมนะครับ แต่ action ตลาดนี่อันนี้คืออะไรเพื่อนๆ อันนี้บ่งบอกถึงความอ่อนแอของฝั่ง bullish นะครับ หรือว่ามีโอกาสสูงมากที่ราคาจะเบรกลงอีกรอบนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้า short ได้เมื่อราคาเบรกลงมาอีกรอบนึงนั่นเอง โอเค ราคาเบรกลงมาแล้วนะครับ บ่งบอกถึง bullish เนี่ยค่อนข้าง weak นะครับ หรือว่าอ่อนแอนั่นเอง โอกาสการเทรดของเพื่อนคืออะไร คือช่องระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีรูปแบบของการ weak นะครับ มีการทำ low ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็น pattern ของ head and shoulder นะครับ หรือว่าการที่ราคาเนี่ยพยายามจะเบรกแบบนี้นะครับ นี่คือ head and shoulder กลับด้านนะครับ มันจะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราเห็น pattern ของการกลับตัวนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับมันยังเป็น range แคบๆแบบนี้ เรายังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ จนกว่าราคาจะเบรกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค ราคามีการเบรกลงไปนะครับ เราเห็นว่าตอนนี้ action ฝั่งที่สนใจจริงๆเนี่ยเป็นฝั่งของ bearish นะครับแบบนี้ เราเห็นสัญญาณมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ bullish เนี่ยพยายามจะเข้ามา แต่ล่าสุด bullish ทั้งหมดตรงนี้ trap เรียบร้อยนะครับ ราคาจะใช้โซนเดิมตรงนี้นะครับทำหน้าที่เป็นแนวต้านอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เมื่อราคาเบรกนะครับบ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่า bearish ทั้งหมด ที่พยายามจะเทรดลงมาตรงนี้นะครับ trap เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเข้าเทรด short ถ้าเป็นการ limit position ตอนนี้น่าจะแพ้ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนรอดู action ตอนนี้ไม่มี action ให้เพื่อน short เลยนะครับ ก็คือเป็นแท่ง bullish ล้วนๆนะครับ โอเค เป็น fake breakout ลงไปข้างล่าง แล้วก็เบรกสวนขึ้นมาข้างบนนะครับ action ที่คุณเล่นได้ก็คือรอที่ราคาปิดโซนตรงนี้นะครับ แล้วโซนราคาปิดก็ใช้โซนตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าโซนราคาปิดทุกโซนนะครับของ volume สูงเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องเลือกโซนใดโซนหนึ่งไม่อยากให้จอรกนะครับ ผมแนะนำให้เลือกราคาปิดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลองสังเกต action จากตลาดนะครับ ดูว่า volume แท่งเทียนมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าแท่งเทียนไหนสำคัญนะครับ ผมมีการทำคลิปไว้สอนเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกได้ที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาปิดของแท่ง volume สูงนะครับเพื่อนๆลองไปฝึกใช้กัน แล้วก็เป็นยังไงมาบอกกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป ผมจะสรุปกิจกรรมให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากเงินเข้าบัญชีนะครับไม่ต่ำกว่า200ดอลลาร์เทรดให้ครบ2หลอตระหว่างช่วงเวลาของกิจกรรมนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อเปิดบัญชีเสร็จกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนในหน้านี้นะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปอย่างละเอียดนะครับ step by step ให้เพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมให้ได้นะครับหลังจากกิจกรรมเสร็จนะครับเพื่อนๆมีโอกาสได้รับแน่ๆนะครับ1ใน 4 รางวัลนี้โอกาสเท่าๆกันนะครับก็คือ 25% แล้วผมก็ขอให้เพื่อนได้666ดอลลาร์กันทุกคนนะครับอย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันนะเพื่อนๆกิจกรรมดีมากๆนะครับ IC Market ฝากมาสำหรับ partner นะครับถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับก็ไปลุ้นรับรางวัลใหญ่กันได้เลยนะครับ